สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ หัวข้อ รายการวันนี้นะครับ รัชกาลที่ 10 ที่ประเทศไทยต้องการนะครับ ก็ฟังจากหัวข้อนะครับ พี่น้องอาจจะคิดว่าผมจะมาพูดว่า รัชกาลที่ 10เนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ หรือว่าจะหน้าตาหล่อเหลาแค่ไหน <laughs> คงไม่ขนาดนั้นนะครับ จะหล่อจะสวยยังไงคงไม่สำคัญนะครับ ปัญหาของประเทศไทยเรากำลังพูดกันเรื่องการปฏิรูปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถึงขนาดจะต้องนะ ทำให้ประเทศชาติมันพ้นจากกรอบปัญหาเดิมๆ พูดถึงปัญหาของประชาธิปไตยไทยแล้วก็ นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเลี่ยงไม่ได้เลย และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการ ปฏิวัติ สถาบันกษัตริย์ไทยครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำถามว่าถ้าจะต้องมีรัชกาลที่ 10 ซึ่งผมเชื่อว่ารัชกาลที่ 9 ก็คงจะนะไม่ได้อยู่ อีกนานนะครับ แล้วก็ ถึงท่านพระองค์ยง ยังอยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ได้เกิด การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เราฝันจะให้เกิดนะครับ ก็คงจะถ้าบางคนก็บอกว่าเกาะ ท่านก็คงอยู่กับนะบัลลังก์ไปจน สิ้นชีพนะครับ ผมไม่ใช้คำศัพท์นี้นะฮะก็คือจนเสียชีวิตนั่นแหละนะครับ ก็มนุษย์เหมือนกันก็ใช้คำศัพท์คำเดียวกันพูดภาษาให้มันเข้าใจกันก็ตรงๆก็แล้วกัน ไม่ได้มีเจตนาจะนะลบหลู่ดูหมิ่นหรืออะไรนะครับ สังคมไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องมองสถาบันกษัตริย์ แบบไม่ใช่เทวดานะครับ แบบไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่หลอกตัวเองนะไม่หลง คิดว่าเป็นอะไรที่มันพิเศษจนกระทั่งแตะต้องไม่ได้นะครับ กลไกทุกอย่างในทางการเมืองในประเทศเราเนี่ยการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมทั้งหลายเนี่ยในระบบ ของการเป็นประเทศนะครับ มันมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะที่จริงแล้วนะครับ แล้วก็ ดีได้ เลวได้ผิดได้ถูกได้นะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆ พระเจ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญเป็นสถาบันที่สำคัญเห็นไหมฮะทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านการสร้างศีลธรรมจรรยาให้กับผู้คน สถาบันการศึกษาก็เช่นกันนะครับ เป็นการขัดเกลาสร้างชาติ นะครับ ด้วยการเนี่ยตั้งแต่ระดับของเด็ก ที่เริ่มต้นเรียนรู้จนกระทั่งถึงคนที่เก่งที่สุด ก็เรียกว่าความเป็นเลิศทางวิชาการ ความเป็นเลิศทางการวิจัยก็มีส่วน ในเรื่องของแรงงานนะครับ ก็ต้องมีการพัฒนาศักยภาพคนในประเทศ เห็นไหมฮะ สถาบันทางการเมืองก็มีพรรคการเมือง มีนะรัฐบาลรัฐมนตรีนะครับ มี รัฐสภาซึ่งก็มีสสสว <coughs> แล้วก็มีหน่วยตุลาการ นะครับสถาบันทหารนะครับก็นะในบทบาทที่สำคัญก็มีอยู่ แล้วก็นะสามารถจะทำถูกทำผิดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ผมนะถือว่างานนี้เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาพูดนะครับว่า ถ้าเราลืมรัชกาลที่9ซะองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับว่า ถ้าพระองค์ก็ต้องกลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับอำนาจความจงรักภักดีต่างๆที่มันอยู่เนี่ย มันก็คงจะไม่สามารถจะถ่ายจากตัวพ่อไปถึงลูกได้นะครับโดยอัตโนมัติ นะครับก็คงเราคงไม่ต้องไปนะไปพูดถึงอะไรให้มันมากเอาเป็นว่ามองไปข้างหน้าถ้าสมมุติว่านะสมมุติว่าคนไทยยังรับกันได้ว่าจะต้องมีรัชกาลที่10เนี่ย ประเทศไทยควรจะมีรัชกาลที่10แบบไหน เพราะแต่แบบเดิมมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาแล้วนะครับวันนี้ถามว่าเป็นศูนย์กลางจิตใจของคนไทยได้ไหม นะครับมันไม่ได้แล้วนะครับก็มีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า แม้กระทั่งว่าจะมีการใช้สัญลักษณ์พระบรมฉายาลักษณ์ต่างๆนะครับ มีรถของทางในวังนะเข้าไปในกลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับซึ่งผมได้เห็นรูปนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นใครละแต่เป็นรถของทางในวังนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ได้ทำให้นะคนไทยทุกคนหันไปสนับสนุนกปปส.นะครับ ก็จำนวนก็หดลงไปทุกทีทุกทีทุกที เพราะนั้นเนี่ยก็มันอาจจะสะท้อนความจริงก็ได้ว่าไอ้ความจงรักภักดีหรือว่าอะไรทั้งหลาย ที่คนเอามาอ้างกันนะถ้าคนอ้างไม่ถูกหลักการเหตุผลเนี่ย คนเขาก็ลังเลที่จะออกมานะครับยิ่งไปใช้ความป่าเถื่อน นะครับพูดแม้กระทั่งอาฆาตมาตร้ายต่อเด็กขู่เด็กอย่างเงี้ยแล้วก็เจตนาเนี่ยอ้างคำว่าปฏิรูปอ้างคำว่าเสียงของมวลมหาประชาชนแต่ตัวเองนั้นกลับเป็นคนกลุ่มน้อยซึ่งละเมิดระบอบประชาธิปไตยนะครับกดขี่ข่มเหงเหยียบย่ำคนอีกจำนวนมากเพียงข้อหาว่าเขาเป็นคนบ้านนอกคอกนา นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับความก็สรุปว่าเป็นเรื่องของความชอบธรรม แต่ทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้กลุ่มคนที่มาทำเลวทำชั่วทำขัดหลักประชาธิปไตยแล้วใช้อภิสิทธิ์นะครับใช้เส้นสาย นะครับสร้างมาตรฐานของความเกลียดชังความเลวร้ายในการเอารัดเอาเปรียบการเหยียบย่ำนะครับ ถึงแม้กระทั่งนะต้องการให้เหมือนจะเผาบ้านเผาเมืองจริงๆนะด้วยวาทกรรม เพียงเพื่อตัวเองเนี่ยนะครับจะได้เข้ามา มีส่วนจัดสรรอำนาจ ในเมื่อตัวเองเข้ามาผ่านการเลือกตั้งยังไงก็ชนะไม่ได้ก็หาทางอ้างนู่นอ้างนี่อ้างการปฏิรูปนะครับจริงๆก็คือในระบอบที่มันเป็นอยู่นั้นสู้กันตรงๆสู้เขาไม่ได้เนี่ย นะครับแล้วพวกนี้ก็ใช้ นะอำนาจ ทุกอย่างเท่าที่มีอยู่เป็นนกลไกที่สร้างกันขึ้นมาแล้วอ้างว่าจะไปปกป้องสถาบันแต่ในที่สุดแล้วกลายเป็นว่านะครับ ดึงสถาบันให้ตกต่ำลงวันนี้ต้องเรียนโดยตรงนะพี่น้องครับให้ผมนั่งมองจากข้างนอกเนี่ยเทียบจากปี48นะครับที่ โอ้โหนะ ถึงปี49นะตอนที่มีการจัด งานใหญ่นะครับ โอ้ยเราก็ภูมิอกภูมิใจขนลุกขนพองนะผมเองประสบการณ์ทางการเมืองน้อยนะครับ ก็ยังมองอะไรเป็นแบบนะไม่ แต่ว่ามองไม่ทะลุนะครับ แต่ว่านะมาถึงวันนี้เนี่ยโหสภาวะมัน เราจับเราสัมผัสได้เลยว่าสถาบันกษัตริย์นั้นนะครับ ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้ว นะฮะแต่ทีนี้ ข้อดีของคนไทยอย่างหนึ่งคือคนไทยไม่ได้คิดจะย่ำยีหรือว่าจะนะคิดร้ายหมายชีวิตอะไรของใครโดยเฉพาะยิ่งคนเสื้อแดงเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย นะครับขนาดโดนเขายิงหัวยิงอะไรมาเนี่ยอภิสิทธิ์วันนี้ก็ยังเดินลอยนวลได้นะครับอสุเทพยังลุกขึ้นมาทำการท้าทายเย้ยหยันนะครับทั้งคำพูดและการกระทำฉีกกฎหมายตบหน้าทั้งทหารทั้งตำรวจนะครับทำยิ่งใหญ่แล้วที่จริงเจตนาเขาเนี่ยไปไกลถึงขนาดจะยึดอำนาจของประชาชนไปแล้วเป็นกบฏโดยสมบูรณ์แล้ว แต่วันนี้ก็อาศัยเส้นใหญ่นะครับ ก็คนก็ยังเชื่อว่าเนี่ยวันนี้แหละสมเด็จพระเทพกับ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหนุนอยู่ซึ่งไม่มีหลักฐานผมก็ไม่ยืนยันนะผมจะไม่ยืนยันแต่ว่ามีคนเขาเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าถ้าเส้นไม่ใหญ่เนี่ยมันจะสั่งศาลให้เลื่อนหรือว่านะโดนหมายจับแล้วแต่ว่าเรียกตัวแล้วไม่ยอมไปเลื่อนไปอ้างเพราะว่าจะได้ทำการกบฏต่อเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้ววันนี้นะวันที่26เนี่ย ที่ประเทศไทยปรากฏว่าม็อบเนี่ยนะครับจะล้มการเลือกตั้งมันมีที่ไหนครับพี่น้องคุณบอยคอตการเลือกตั้งได้ไอ้พรรคการเมืองเนี่ยตัวนักการเมืองเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคอยู่เนี่ย นะครับแต่คุณมาล้มการเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งไม่ได้เป็นกบฏผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินครับ แต่ว่าใครก็ยังจัดการไม่ได้เพราะนั้นก็เลยมีคนเนี่ยนะนายพวกนี้ก็อ้างความจงรักภักดีไงครับ อ้างถึงขนาดว่าจะขอพระราชทานนายกมาตรา7จะเอารัฐบาลคนดีมาซึ่งอ้าปากเราก็เห็นลิ้นไก่ว่าก็คงจะให้ นะคนที่มีอำนาจ คนที่จงรักภักดีกับสถาบันนะครับนั่นแหละเป็นคนเข้ามาแล้วก็ตัดวงจรการเลือกตั้งออกไป <coughs> เอาละ ทีนี้มาเข้าโจทย์สักทีนะครับ ที่ต้องเกริ่นยาวเพราะว่าพี่น้องจะได้เข้าใจว่า สถาบันกษัตริย์จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะใช้ปฏิวัติหรือปฏิรูปก็แล้วแต่ ทีนี้ผมจะวันนี้จะขออนุญาตเอา รัฐธรรมนูญของ ประเทศญี่ปุ่นมาอ่านให้พี่น้องฟังเราเคยได้ยินพูดกันมาเยอะว่าอยากให้เป็นกษัตริย์ไทยนี่เป็นแบบญี่ปุ่นแบบอังกฤษบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ วันนี้ผมเลยถือโอกาสเอาหมวดที่1ของรัฐธรรมนูญนะแห่งชาติของ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฉบับที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมาให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ หมวดหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับพระจักรพรรดินะครับ The Emperor ของเขาเนี่ยนะ พี่ <coughs> น้องฟังนะครับ ผมคิดว่านะเราอาจจะลองคิดตามแนวทางนี้ว่าถ้าต้องการจะให้สถาบันกษัตริย์ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยไม่ถูกคนชั่วคนเลวคนที่สู้เขาไม่ได้แล้วก็หาทางนะยุแยงตะแคงรั่วแล้วก็ดึงสถาบันห้อยโหนจนกระทั่งนะล้มเละกันไปหมดเนี่ยนะ จำกัดสถาบันพระมหากษัตริย์ ในแง่ของอำนาจพระราชอำนาจลงไปให้เป็นกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญจริงๆเหมือนพระจักรพรรดิของประเทศอังกฤษญี่ปุ่นนะครับเป็นไปได้ไหมลองดูนะครับรัฐธรรมนูญเขามีไม่กี่มาตราในส่วนที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็สั้นๆด้วยนะครับเนี่ยนะเอาละนะมาตรา1เขาว่าอย่างนี้ครับ พระจักรพรรดิทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งรัฐ สัญลักษณ์นะครับและความสามัคคีของชนในรัฐ สถานะพระจักรพรรดินั้นทรงได้รับจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ง่ายๆเลยคือพระจักรพรรดิเป็นแค่สัญลักษณ์แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจ นะให้คนได้สามัคคีกัน ได้รักนะย้อนไปในประวัติศาสตร์มองความเป็นที่มาที่ไปของประเทศญี่ปุ่นซึ่งนะเขามาจากพระอาทิตย์แล้วก็เนี่ยลูกของพระอาทิตย์ก็คือจักรพรรดิเนี่ยนะ แต่ว่า สถานะของพระจักรพรรดินั้นมีได้เพราะว่าประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะ ยกให้แปลว่าถ้าประชาชนไม่เอาแล้วก็ต้องไป นะครับนี่ข้อ1นะข้อ2การสืบราชบัลลังก์นั้นให้เป็นไปตามลำดับราชวงศ์และตามกฎมนเทียนบานที่ได้รับความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นะครับก็ง่ายๆสั้นๆครับไม่ต้องยาว นะครับ ต้องให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบก่อนถ้าเกิดว่าจะขึ้นมาแล้วนะสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่เห็นด้วยไม่ให้มีการสืบก็ต้องจบเลยนะฮะ หรือจะเอาใครขึ้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่สภานิติบัญญัติแห่งชาติอันนี้ก็ค่อนข้างจะนะกว้างๆก็ไม่ต่างกัน ข้อ3ครับมาตรา3พระราชกิจทั้งปวงพระจักรพรรดิทรงปฏิบัติตามคำแนะนำ และยินยอมของคณะรัฐมนตรีซึ่งต้องเป็นผู้รับผิดชอบในพระราชกิจเหล่านั้น แปลว่ากษัตริย์จะทำอะไรนอกเหนือจากที่คณะรัฐมนตรีซึ่งประชาชนเขาเลือกเข้าไปตัวแทนประชาชนนะ เพราะ พระจักรพรรดิก็มีที่มามาจากประชาชนถ้าประชาชนยอมให้เป็นก็เป็นถ้าประชาชนไม่เอาก็ไม่สามารถอยู่ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่คุมพระราชกิจต่างๆว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยต้องคณะรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็กษัตริย์จะทรงทำตามคำแนะนำและคำยินยอมของคณะรัฐมนตรีนะครับ เนี่ย มาตรา4ครับ พระราช1นะ4นะวงเล็บ1พระราชกิจดังกล่าวพระจักรพรรดิจะทรงปฏิบัติได้ก็แต่ที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐ และตามที่รัฐธรรมนูญนี้กำหนดไว้เท่านั้น จะทรงมีพระราชอำนาจในทางบริหารไม่ได้ ชัดเจนมากครับ จะมีอำนาจไปสั่งการ นะหรือว่าไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยที่นอกเหนือจากที่ระบุว่าให้เป็นเชิงสัญลักษณ์ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ทำได้เฉพาะที่เกี่ยวกับรัฐคือในตัวแทนของรัฐในนามของรัฐ แล้วก็ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนี้เท่านั้นซึ่งก็มีไม่มากและเขียนไว้ชัดเลยนะจะทรงมีพระราชอำนาจในทางบริหารไม่ได้ นะครับ2นะฮะพระราชกิจดังกล่าวอันเกี่ยวเนื่องกับรัฐ พระจักรพรรดิจะทรงมอบหมายให้ผู้แทนพระองค์ปฏิบัติแทนก็ได้ตามที่กฎหมายบัญญัติก็จะให้ลูกให้เต้าให้ใครไปทำแทนเนี่ยนะอย่างไทยเราบางทีก็ให้ องคมนตรีนะครับ มาตรา 5 ครับ ในกรณีที่มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามกฎมณเฑียรบาลให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีหน้าที่ปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐในนามาภิไธยของพระจักรพรรดิ ในกรณีนี้ให้นำวรรคหนึ่งแห่งมาตราก่อนหน้ามาบังคับใช้นะครับ ก็กรณีมีผู้สำเร็จราชการก็ทำกันไปตามนั้นนะครับที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในกรอบที่จักรพรรดิทำนั่นแหละนะครับ มาตรา 6 ครับ วงเล็บ1นะครับพระจักรพรรดิทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติเลือกนะครับก็แต่งตั้งก็คือเนี่ยมีลายเซ็นนะครับ เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับข้อ 2 พระจักรพรรดิทรงแต่งตั้งประธานศาลสูงสุดตามที่รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเลือกนะครับ ก็ประธานศาลสูงสุดเนี่ยเขาให้คณะรัฐมนตรีเป็นคนเลือก นะ ก็น่าสนใจนะครับแปลว่าคณะรัฐมนตรีนี่อำนาจสูงสุดนะครับตัวประธานนี่คล้ายๆสหรัฐอเมริกาเลยครับ ตัวคนที่จะไปเป็น คน เรียกว่าเป็นประมุขของทางด้านยุติธรรมเนี่ยประธานาธิบดีจะเป็นคนเลือกนะครับ แล้วก็จะให้สภาเป็นคนกลั่นกรองอีกทีหนึ่ง นะ มาตรา 7 ครับ รู้สึกวุฒิสภามั้งครับสภาสูงจะเป็นคนกลั่นกรองในตำแหน่งสูงๆเนี่ยนะครับ มาตรา 7 นะครับ กิจการอันเกี่ยวเนื่องกับรัฐดังต่อไปนี้พระจักรพรรดิจะได้ทรงปฏิบัติในนามของประชาชน โดยคำแนะนำและยินยอมของคณะรัฐมนตรีเขาเขียนระบุไว้ชัดเจนนะอันไหนทำได้นะครับ 1. ประกาศใช้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตลอดจนกฎหมายคำสั่งคณะรัฐมนตรีและสนธิสัญญาก็เหมือนกับลงพระปรมาภิไธยครับ 2. การเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 3. การยุบสภาผู้แทนราษฎร 4. การประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งชาติโทษทีนะการเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นการทั่วไป 5. การรับรองการแต่งตั้งและการถอดถอนคณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ กับทั้งหนังสือมอบอำนาจและพระราชสารตราตั้งเอกอัครราชทูตและรัฐมนตรีนี่เป็นเรื่องสัญลักษณ์หมดเลยฮะ เรื่องนะทำในนามของรัฐครับนะข้อ 6 ครับการรับรองการอภัยโทษในกรณีทั่วไปและกรณีพิเศษการเปลี่ยนโทษหนักเป็นเบาการชะลอการลงโทษและการคืนสิทธินะ ก็คล้ายๆกันนะครับ การประสาทรางวัลอันนี้ก็ไปมอบรางวัลให้ใครเนี่ยได้แต่ต้องทำในนามของรัฐนะครับเกี่ยวเนื่องกับรัฐนะครับเช่นว่ามีการแข่งขันโอลิมปิกอย่างเงี้ยก็สามารถจะไปมอบรางวัลให้หรือว่าให้รางวัลคนนู้นคนนี้ก็ได้นะครับ 8การรับรองตราสารให้สัตยาบันและเอกสารอื่นทางการทูตตามที่กฎหมายบัญญัติ ครับก็จะมีกฎหมายลูกที่บัญญัติเอาไว้ว่าจะต้องไปรับรองตราสารต่างๆนะครับเวลาต้องไปเป็นตัวแทนประเทศนะครับไปลงสัตยาบัน กับ ICC อย่างเงี้ยกษัตริย์ก็ต้องเป็นคนทำนะเหมือนกันนะครับการรับรองเอกอัครราชทูตและรัฐมนตรีต่างด้าวนี่ก็เป็นพิธีเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็10เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ในทางพิธี สรุปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่าออกไปออกหน้าไปโชว์ให้เห็นนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนต่างๆการพิจารณานี่ก็จะมีกฎหมายลูก นะครับซึ่งคนที่ปฏิบัติคนที่เสนอก็คล้ายๆของไทยเราแหละทูลเกล้าขึ้นไป นะครับแต่ของบ้านเรานี่มันไม่ธรรมดานะครับมันไม่ใช่แค่ทูลเกล้าไปธรรมดานะครับมันจะมีตัวละครต่างๆเข้ามานะครับ ปัดแข้งปัดขาคอยฟ้องคอยยุนะครับแล้วก็กษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจในการวีโต้ด้วยนะครับ เขียนไว้เยอะนะครับ <coughs> แล้วก็มาตรา3เรานี่บอกเลยนะครับ ว่า นะ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนแต่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้ นะผ่าน คณะรัฐมนตรีผ่าน สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ผ่าน นะตุลาการนะครับ มาตรา8ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ พระราชวงศ์จะรับหรือให้รับสินให้ทรัพย์สินใดๆไม่ได้จะรับหรือให้ทรัพย์สินใดๆไม่ได้และผู้ใดจะให้ทรัพย์สินใดๆแก่ราชวงศ์ก็ไม่ได้เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เห็นไหมฮะ น่าสนใจนะครับว่ากรอบนะที่เกี่ยวกับสถาบัน กษัตริย์นะครับของญี่ปุ่นเนี่ย เขียนไว้แค่นี้ครับมีเท่าที่ผมดูนี่ก็มี8มาตรานะโอ้มีรู้สึกมี8มาตราจริงๆด้วยฮะเดี๋ยว หมดแค่นี้จริงๆนะครับ ขออนุญาตเช็คดูทีว่าไม่มีตกค้างนะครับไอ้ตัวเนี้ย นะซึ่ง การที่นะจำกัดบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่ในเฉพาะในกรอบที่เป็นพิธีเนี่ยไอ้ความจงรักภักดีต่างๆมันจะยังอยู่นะครับโดยเฉพาะภาพลักษณ์ที่การที่ไม่ต้อง มาแสดงตัวหรือว่าถูกใครอ้างไปเนี่ย มันช่วยทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยรอดพ้นจาก นะครับจาก การนะถูกเข้าใจว่าเข้าข้างนู้นข้างนี้หรือการเกลียดชังนะครับ นะ การที่ไม่ต้องมาปฏิบัติเนี่ยมันก็ถือว่าไม่มีใครโยนกลองไปให้นะครับ หลายครั้งเนี่ยพอมีหน้าที่เยอะนะ แต่งตั้งคนนู้นคนนี้นะครับหรือว่า นะ จะต้อง มีหน้าที่ในการที่พิจารณากฎหมายก่อนแล้วก็มีเวลาให้จะต้องนะลงมาเท่านั้นเท่านี้มีสิทธิ์วีโต้ได้เหมือนกันเถอะนี่มันทำให้เกิดนะ บางครั้งเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยบางอย่างบางเรื่องเนี่ย คนรัฐประหารนี่ให้เซ็นตอนดึกนี่เซ็นได้เลยนะ แต่ปรากฏว่าสวเนี่ย ที่มาของสวการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เขาทำกันครบตามขั้นตอนโดยตัวแทนประชาชนทั่วประเทศ นะครับผ่านสภาล่างสภาบนผ่านคณะอนุกรรมการเรียบร้อยนะครับ ผ่านสภาล่างไปผ่านคณะอนุกรรมการคณะกรรมาธิการแปรยติกลับมาเข้าสภา นะสวก็ให้ผ่าน นะครับปรากฏว่า ก็นะไม่ได้ทรงทำอะไรเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะว่าตรงนี้คนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแน่ จริงๆแล้วถ้าผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็คือจบต้องเป็นไปตามนั้นก็คือทรงลงพระปรมาภิไธยนามาภิไธยเนี่ย ให้พอเป็นพิธีก็แค่นั้นเองนะครับ อย่างเรื่องการไปนะไปทำอะไรที่ไม่ได้รับรองไว้ในนี้นะการรับบริจาคการออกมาให้พระบรมราโชวาทอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าการมีที่ปรึกษาเปรอะเต็มบ้านเต็มเมืองนะแล้วให้ที่ปรึกษาไปยุ่งกับเรื่องเศรษฐกิจมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไปเข้าพรรคเข้าฝ่ายนะครับบางคนเนี่ยเป็นนะเป็นองคมนตรีอะแต่ไปพูดแสดงความเห็นทางการเมืองสนับสนุนเนี่ยกปปส.อย่างเงี้ย มันเละเทะนะครับ แล้วความเละเทะอย่างนี้มันก็ส่งผลกระทบถึงตัวสถาบันเอง เราต้องนึกดูนะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย ถ้าท่านนะไม่ต้องทำงานทำการแล้วเนี่ยอยู่แล้วก็ ภาษาเหนือนะเขาบอกว่าบ่ฮักเบี้ยงย่ำแคมนะ ก็คือไม่เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งรักคนหนึ่งชังคนหนึ่งเนี่ย จะเป็นที่รักใคร่ของลูกหลาน แล้วลูกหลานเองก็จะนะมีศูนย์รวมจิตใจนะครับ วันหยุดทีนึงสงกรานต์ทีนึงก็ไปกินหอมตอมม่วนกันอยู่รักใคร่กัน แต่ถ้าเกิดว่านะผู้ใหญ่เนี่ยนะ ปล่อยให้คนนั้นคนนี้มาอ้างนะหรือไม่ก็คือตัดสินความอะไรเนี่ยเป็นลักษณะที่ แม้กระทั่งคำพูดคำจาท่าทางนะ มันเป็นไปลักษณะที่ให้เห็นว่ามันไม่มีความยุติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าต้องมีบทบาทในการทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วยิ่งมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะคนนั้นให้เงินลูกหลานคนนั้นให้เงินเยอะกว่าก็รักหลานคนนั้นนะครับไอ้คนอีกหลานอีกฝ่ายนึงมันหัวดื้อมันพยายามจะนะ ทำอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นไม่ยอมรับอะไรวิถีเก่าๆอย่างเงี้ยก็ไปเกลียดไปชังอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างนั้นก็มันก็เป็นแต่นะ เป็นแต่ทางของความเสื่อมครับถ้าจะให้เป็น เรียกว่าถ้าจะให้ความรักความศรัทธามันอยู่เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้อง นะอยู่ในฐานะที่เหมือนกับขึ้นหิ้งนะครับ และผมเชื่อว่าการที่นะองค์จักรพรรดิเนี่ยไม่ได้ของญี่ปุ่นนะครับไม่ได้มีพระราชอำนาจในการทำอะไรเปรอะไปหมดพิธีการที่ต้องทำนี่ก็เป็นเรื่องของการทำสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยครับ ตรากฎหมายเขาตราเขาทำงานมาหมดแล้วถึงเวลากษัตริย์ก็เซ็นชื่อนะครับเพราะการกลั่นกรองคนอื่นทำให้หมดแล้วก็แต่ว่ารับหน้าในฐานะที่เป็นประมุขของแห่งรัฐ นะครับไอ้ส่วนที่จะเสื่อมเสียนั่นนะก็ไม่มีใครให้ต้องทำนะครับท่านก็อยู่แบบสบายๆนี่ต่างหากครับเป็นเรื่องของคนที่ถ้ารักสถาบันจริง นะครับอยากจะให้มีไว้เหมือนที่อังกฤษ เหมือนที่ญี่ปุ่นเขาเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องนะไปดูซิว่าพระราชฐานะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับ เอาเป็นว่านี่นะมาตราต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดมากๆแล้วเขียนไว้แค่นี้ครับ แต่ของไทยนี่จะดูเลยครับทุกอย่างเนี่ยโยงไปหาที่ นะครับพระมหากษัตริย์ตลอดมีหน้าที่ในการแต่งตั้งแล้วแต่งตั้งบางทีเนี่ยนะสวนะเลือกเข้าไป แล้วพระองค์มีพระปรมาภิไธยปุ๊บเนี่ยเป็นองค์คณะมีสิทธิ์ไปตัดสินแม้กระทั่งกลุ่มคนที่ประชาชนเนี่ยเขาเลือกมานะครับอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งอย่างนี้พระราชอำนาจอย่างนี้อันตรายมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าคนที่แต่งตั้งนะหน่วยงานองค์กรอิสระเนี่ยมีแต่วุฒิสภา แล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งเนี่ย แล้ววุฒิสภาเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งประมาณกึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยคนที่นะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ยึดอำนาจจากประชาชนมาเนี่ย ข้อครหาตรงนี้มันย่อมหนีไม่พ้นแล้วครับ เวลาเกิดเหตุอะไรคนก็โยงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดท่านจะนำอาจจะมีบางอย่างเห็นด้วยบางอย่างเราเห็นพฤติกรรมก็เราเดาไปตามนั้นแต่ไม่ได้แปลว่านะจะอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะผมไม่เชื่อหรอกว่าพฤติกรรมเลวร้ายหรือคำพูดทุกคำพูดของคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแล้วก็กลุ่มคนต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งทหารอะไรเองเนี่ยมันจะเป็นนะเป็นคำสั่งกันทุกได้กันทุกวันทุกครั้งนะ ทุกคนเนี่ยมันก็มีนะ มีความคิดความอ่านของตัวเองมีผลประโยชน์ของตัวเองที่ต้องรักษาเขาเรียกว่ามีเอเจนดาของตัวเองว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กันสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างยิ่ง วันนี้บ้านเมืองมันย่ำแย่เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกคนเลวคนชั่ว นะครับคนที่ไม่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตยนั้น อ้างพระราชอำนาจ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยมันทำให้คนเขาเห็นเลยว่าอย่างนี้แปลว่า พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นกลางทางการเมืองพระมหากษัตริย์ มีพระราชอำนาจมากเกินไปจนเหนืออำนาจของกลุ่มคนใดทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนประชาชนทั้งหมด นะครับมันไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าเราคิดว่าประชาธิปไตยคือทางออกของประเทศไทย หนีไม่พ้นครับ จะต้องปฏิวัติสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ พี่น้องจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับนี่เป็นแค่การนำเสนอนะครับ พี่น้องอาจจะมีความรู้สึกในเชิง เข้าใจผิดว่าผมนี่จะต้องจ้องล้มสถาบันหรือดูหมิ่นนะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เรียนไว้ตรงนี้ว่านี่เป็นการเสนอ นะประเด็นที่สังคมไทยไม่ค่อยได้คิดได้พูดกันในรายละเอียดมีคนพูดกันเรื่อง นะครับบางคนไม่กล้าพูดไม่กล้าแตะเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ผมได้บอกไปแล้วว่าถ้าไม่แตะไม่เปลี่ยนไม่แก้นะครับอาจจะไม่มีรัชกาลที่10นะครับหรือมีก็อาจจะจบที่รัชกาลที่10นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องที่รักสถาบันกษัตริย์นะครับฟังผมพูดแล้วเนี่ยบางคนก็เดือดปุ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 ดนะครับด่าทอนะครับจะฆ่าจะฟันโอ้โหเจอหน่อย คือบางทีคุณต้องฟังให้มันจบแล้วก็ดูเจตนาดูสาระมันให้ดี สังคมที่เขามีอารยะนั้นเขาจะต้องเขาเรียกว่า active listening คุณต้องฟังอย่างฟังเพื่อจะหาจุดที่มันเป็นประโยชน์ นะครับด้านไหนที่คุณไม่เห็นด้วยถ้าจะต้องมีการโต้แย้งก็โต้แย้งกันอย่างอารยะนะครับด้วยเหตุด้วยผลแต่เท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ยพอรักเจ้าเห็นคนพูดอย่างนี้หน่อยปุ๊บโอ้โหไม่ได้จะเป็นจะตายนะครับแล้วก็แสดงความป่าเถื่อนออกมาเลยทีเดียว ก็หวังว่านะครับการจุดประกายตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ใครจะให้สถาบันกษัตริย์อยู่ต่อโดยเฉพาะคนที่รักเนี่ยคุณจำเป็นต้องหาทาง ลงแล้วก็หา จุดนะที่ดีที่สุดที่ปลอดภัยที่สุดให้กับสถาบันกษัตริย์นะครับเพราะถ้าไม่มีการปรับเนื้อปรับตัวเนี่ยผมว่าประชาชนจะไม่เอาสถาบันกษัตริย์ไว้นะครับ มันไม่เกิดวันนี้ก็จะเกิดวันหน้านี่คือคำทำนายผมนะครับผมบันทึกคลิปอันนี้เอาไว้นะครับวันที่26นะเวลาประเทศไทยนะที่อเมริกาด้วยนะครับ26 ธันวาคม 2556 ผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปปฏิวัตินะครับ พระราชฐานะของสถาบันกษัตริย์ ภายในรัชกาลที่ 9 และก็ภายในช่วง 2 ปีแรกของรัชกาลที่ 10 จะเกิดเหตุการณ์ร้อนร้าย และจะไม่มีรัชกาลที่ 12 นะครับของราชวงศ์จักรี11 นะครับโทษทีของราชวงศ์จักรีอีก ครับ ก็นี่เป็นคำทำนายของผมนะครับจะจริงไม่จริงนะครับอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับถ้าเกิดมีการปรับพระราชฐานแต่ถ้าไม่ปรับพระราชฐานะแล้วก็เกิดสงครามกลางเมือง นะครับมีคนตายบาดเจ็บเยอะแยะมหาศาลจะไม่มีแม้กระทั่งรัชกาลที่ 10 นะครับ นี่คือคำทำนายของผมนะครับถ้ามีก็จะอยู่แบบสั้นมาก นะครับ ก็หวังว่านะครับอานิสงส์ต่างๆคนมันก็มีทั้งนะกรรมดีกรรมชั่วนะครับก็หวังว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่ต้องมาแตกหักไม่ต้องมาล้มล้างกันนะครับให้เดินหน้ากันไปได้นะครับ วัฒนธรรมที่มันชั่วร้ายนะครับ ก็ขอให้มันยุติกันลงไปนะครับคนเกิดจิตสำนึกเอาความเป็นพุทธความเป็นพี่น้องความปรองดองที่เคยมีกันมาเพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมเสนอก็คือว่า ต้นตอของปัญหานั้นก็คือเรื่องของอำนาจ แย่งอำนาจกันแล้วอำนาจนั้นนำมาซึ่งผลประโยชน์แล้วคนที่อยู่ในอำนาจก็ได้ผลประโยชน์กันมหาศาลนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลย นะแย่งกันไปแย่งกันมานะครับเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ทั้งนั้น นะครับสถาบันกษัตริย์นั้นอยู่ดีกินดีไม่ต้องเดือดร้อนแล้วไม่ต้องหาเพิ่มก็กินไปถึงลูกถึงหลาน นะครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็วันนี้ก็ถ้าเลือกข้างให้ถูกอยู่ข้างประชาชนซะแล้วก็ ยอมปรับพระราชฐานะนะครับอย่างน้อยก็ให้เป็นแบบเนี่ยของ ญี่ปุ่นที่เราพูดกันมาเนี่ยก็จะได้อยู่ยาวกันต่อไปไม่ต้องมีใครล้มใครนะครับผมไม่ได้ มีเจตนารมณ์จะร้ายอะไรต่อใครนะครับก็พี่น้องเอาไปคิดกันก็แล้วกันแล้วก็ไม่ทราบจะไปถึงพระเนตรพระกรรณหรือไม่อย่างไรนะครับ นะก็อาจจะไม่มีใครกล้าพูดในสิ่งเหล่านี้หรือว่านะ ตัวท่านที่จะเสียเนี่ยบางครั้งการจะเสียสละเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคนที่ได้มาตลอดนี่ก็คิดว่านะน่าจะเอาไว้อีกสักหน่อยนะครับรักษาไว้มันต้องได้นะหรือไม่ก็ต่อรองกันไปนะครับ ให้เสียน้อยที่สุด แต่บางครั้งนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นภาษิตไทยที่อาจจะนะเอาไปพิจารณากันดู แล้วยิ่งในภาวะที่สังคมมันมาไกลขนาดนี้นะครับ จะฆ่ากันตายนะเลือดท่วมท้องช้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ามันต้องเกิดขึ้นอีกผมเชื่อว่าวันข้างหน้าคนไทยจำนวนมากที่เขามีความรู้ถึงที่มาที่ไปของปัญหานะครับเขาจะต้องจัดการแบบเขาเรียกว่าเป็น radical regime change นะครับคือการเปลี่ยนระบอบนั่นเอง นะครับ ก็ คงจะต้องจบไว้แค่นี้นะครับยาวเกินไปละนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเจตนานะครับเราเอาไปคิดไปพิจารณากันต่อแล้วก็พูดคุยกันด้วยภาษาของปัญญาชนภาษาของอารยชนนะครับนี่เราไม่ใช่ มาเพื่อหวังทำลายกันแต่นี่คือการจะสร้างสรรค์นะครับให้เกิดแนวคิดใหม่มุมใหม่ เพื่อจะได้ให้คนที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติต่อยอดนะครับผมไม่ได้ฟันธงอะไรยังไงนะครับก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ